เราทุกคนนะครับจะตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆได้ เราจงผูกใจของเราไว้กับเป้าหมาย ไม่ใช่กับคนหรือสถานที่ มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่มีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ และเป็นความคิดที่ดีมากๆด้วย สามารถช่วยสังคมได้ ช่วยตัวเองได้ และช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองได้ แต่ความคิดเหล่านั้นกลับต้องมาหยุดลง เพียงเพราะคำพูดของคนบางคนและบางกลุ่มแค่ไม่กี่คำ ความฝันความคิดของคนเหล่านั้นก็หยุดลง หรือเพียงเพราะความคิดของตัวเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย เพราะตัวเองคิดว่าทำไม่ได้ สถานที่ไม่พร้อม เราไม่มีความรู้ ซึ่งเคสแบบนี้นะผมจะยกตัวอย่าง คือตัวผมเองเลย เมื่อก่อนผมคิดที่จะทำคลิปวิดีโอออกมา โดยที่ไม่มีความพร้อมเลย อยู่บ้านเช่า ไม่มีขาตั้งกล้อง ต้องนำกล้องมาวางกับขวดยาน้ำสมุนไพร ซึ่งตอนนั้นผมไม่มีความพร้อมเลย แต่ผมไม่หยุดความคิดของตัวเอง ไม่เอาความคิดลบของตัวเอง มาทำลายความฝันของผม ผมจึงได้คลิปวิดีโอออกมามากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ เราจงผูกใจของเราเองไว้กับเป้าหมายของเราว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ อย่าผูกใจไว้กับคนอื่น หรือกับสถานที่ที่จำกัด จงทำความฝันของเราในทุกๆวัน สักวันหนึ่ง ความฝันของเราจะเป็นจริงอย่างแน่นอนครับ คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปกับผมอาร์มพรพิพัฒน์